แม่นะปกติพี่บอลดู OnlyFans ก็จะผมเนี่ยแหละแม่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบัง
อ๋อ
อันนี้นะครับลุงโคบี้ครับทำเกมขึ้นมาครับให้นัชชา นัชชือชุดเองไม่ลง มีเกเรใต้ห่วงนะครับ อ่าเบอร์ยี่สิบสามเสื้อแดงนะครับ
เบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสาม
ทำเป็นหัวเราะกบเกลื่อน มาครับ ส่งไปให้ต้นเรดบูก ฮัทเล่นทุกทีมยิงลงไป คะแนนเป็นสองต่อศูนย์นะครับ นี่ครับคนที่เร็วที่สุดในสนามนะครับ กล้องถึงกับจับไม่ทันโอ้ยเดี๋ยวกล้องพัง อ้าวเจ็บครับบาดเจ็บ บาดเจ็บครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้อ้วนเอ้ย
น้ำหนักเหรอ น้ำหนักตัว
เห็นมันจับตรงเข่า
สงสัยน้ำหนักตัวข้างที่มันรัดเข่าไว้นี่ อาร์มลงมาแทนครับ ส่งให้แบงค์ แบงค์จดจดจ้องจ้องส่งคืนอาร์มอาร์มยิงทันทีไม่ยิงครับล่อหลอกไปที่วุฒ วุฒบอกว่าวันนี้ลูกเมียไปต่างจังหวัดแล้วตัวเองเล่นบาสได้สบายใจ เอ๊ะเราจะแฉความหลังทำไม แจ็คไปครับแจ็คหลุดไปแล้ว แจ็คลุยขึ้นไปให้นัชชือยิงลงสองแต้มไม่มีคนกดแต้มนะครับ ลูกมาเร็วมากครับกล้องตามไม่ทันเลยทีเดียว ไปที่วุฒ วุฒยิงเอง แม่แน่นอนจริงๆ นี่ครับเลอบอนแมนเพิ่งตื่นนะครับดูผม ชี้มาเลย ไปที่ฮัท ฮัทโดนลุมฮัทโดนลุมยิงเลยครับเรียบร้อยไม่ลง
อ้าวไม้ตาย
ไปครับบุรุษที่เร็วที่สุดในสนาม ส่งให้บุรุษที่แม่นที่สุดในสนาม อ้าวราคาคุย
ให้คนที่สวยที่สุดในสนาม rebound ฮะ
<laughs> เดี๋ยวคนไหน
มีคนเดียวผู้หญิงอ่ะ
นัดจือ ถูกขโมย ไปแล้วครับเลบอนแมน speed เร็วหรือเปล่าหรือไม่เร็ว แน่นอนจริงครับน้องบอลตั้งกล้องของเราได้แต้มไป
มันเหนียวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราก็เหนียว
ที่ตูดพี่เอกก็เหนียว
ใช่ค่ะเก้าอี้ตัวนี้เหนียวมาก
เฮ้ย
จริงเมื่อกี้พอจะจะไปนั่งด้วยเลยไม่นั่งอ่ะ
เก้าอี้ตัวนี้เหนียวมาก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครนั่งก่อนอ่ะ
บอลก็โดนนั่นแหละ
ไอบอลไง
ไอ้ตู้อ่ะ เมื่อกี้นั่งนี่ใช่ไหม
ไม่เหนียว
ทำไมมันเหนียวอ่ะ ตูดมันเหนียวเหรอ <laughs>
เหนียวหมดเลย
เดี๋ยวหมดเลย
เนี่ยเนี่ยก็เหนียวเนี่ย
นี่ก็เหนียว
อ้าวน้องบอลตั้งกล้องครับไปก่อนนะ
เหนียวจริงเนี่ยจับจับดีเนี่ย
มันนั่งไปแล้วอะ
เหนียวทั้งสนามเลยนี่ก็เหนียว
เนี่ยเนี่ยที่ลุงเอกเท้าก็เหนียว
อ้าวก็เหนียวทุกคนน่ะขี้เหนียวทุกคน
ไม่ใช่ขี้เหนียว แป้นอ่ะมันเป็นรอยพี่เอกลง เนี่ยแป้นมันเป็นรอยอะไรไม่รู้อะเอกอะไปจับจับตรงนี้
จะให้จับทำไมล่ะรู้ว่ามันเหนียวจะไปจับทำไมเรา เลบอนแมนชูดเอง ว้าว บูทชูดเองวืด ต้นเลี้ยงขึ้นไปเองครับ point guard จำเป็น โอ้ เลี้ยงขึ้นไปแล้ว ส่งให้น็อต ส่งให้ฮัทฮัทลุยถึงห่วงเรียบร้อย ไปครับ แบงค์นำลูกขึ้นมา น้องบอลได้บอล ส่งให้แมน ส่งให้ โอ้พากไม่ทัน ส่งมาใครไม่รู้ยิงเองเลย เอาครับเพื่อเป็นการขอบคุณน้องบอลตั้งกล้องนะครับกล้องจะโฟกัสที่น้องบอลคนเดียว อ่าโอเค น้องบอลไปไหนกล้องไปด้วย นะครับ เราจะไม่สนใจเกมนะครับสนใจน้องบอล ไปแล้วครับน้องบอลได้บอล ส่งไปครับแต่เราไม่สนใจบอลนะครับสนใจเจ้าของกล้อง อันนาทำแต้มได้ครับ อ้าวฟาวก่อน
โอ้
ให้ไปเถอะ
กดฟรีเลย
ให้แต้มไปเถอะ เอออะไรอ่ะอะไรวุฒเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เคลียร์ดิเว้ย
เคลียร์ดิ
เรียกขับแดนมาเคลียร์เลย
เจ้าของกล้องอุตส่าห์ยิงลงไม่ให้แต้มโอ้
แม่งงอนลบคลิปทิ้งหมดเลยพี่
เออแล้วทำไงอ่ะลบคลิปแล้วทำไง เอาครับบอลลุย ส่งออกนอก แยบกลับเข้าไปข้างในยัดเข้ากลางไหมโอ้โหฮุกเลย ไปครับไปแล้วทางด่วน โอ้โห เล่นโหดจัง
เกมเบาเกมเกมเกม
จบเกมก็ไปเคลียร์กันเองเด้อ
ปล่อยได้ปล่อย
วันนี้จะไม่ขึ้นไม่อารมณ์เสีย
ไม่ขึ้นผมขึ้นเองเนี่ย
อ๋อมีมีคนขึ้นแทนเนี่ย เกมหายเจ็บลงมาครับ โอ้ยูโรคาตัดเค้กเอ้ยยูโรสเต็ป เวสบุก ทำหน้าเหมือนเต่าแล้วเลี้ยงขึ้นมา
เช็ดพื้นหนึ่งทีเช็ดพื้นหนึ่ง
แล้วยิง โอ้โหบุรุษที่เร็วที่สุดในสนาม เร็วมากวิ่งออกไปเลย
ความเร็วไม่เคยตก
เออว่ะมือมือเหนียวหมดเลยว่ะ
ก็บอก
จับมือกัน
ไม่เอาเนี่ย
แหมกางเกงมันสวยอย่างเงี้ย ทำไมทำเงี้ย
เล่นอะไรไม่อายเด็กเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะ
น้องก็ถอนหายใจไปหลายรอบแล้ว ลุงแก่ๆคนนี้ทำอะไรวะพูดจาอะไรไร้สาระ
ลูกสองคนนี่ไม่เล่นอะไรกัน
นัชชาส่งคืน นี่แน่ โปสเตอร์ใส่แป้น
ตอนแรกตอนจบมาใหม่ๆใช่ไหม ก็คิดอยู่มีพอมีพอไหวอยู่ ก็ก็พูดไปไม่เป็นไรหรอกทำงานประจำกันเล่นบาส นั่งอยู่ข้างนี้
เอ้ยไอไอแท้งไปนอนที่ไหนแล้วไอแท้งอ่ะ
นอนห้องน้ำอยู่
เหรอกอดคอหานอยู่เหรอ ไปอ้วกแล้วเหนื่อยจัด
แล้วมันบวกกันเนี่ยประเด็นอ่ะไปไล่วิ่งตาม
แวบ แมนอย่าดึงหน้า ยิงลงแล้วเฉยๆไว้
เป็นเด็กอยู่ อย่างที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยไปทำงานข้างนอกใช่ไหมเขามีที่ไหน
แล้วตอนนี้มันผ่าตัดโอเค ไหนวะ ไม่ผ่า ต้นคอป่ะมันคือก้อนซีสใช่ไหม เป็นก้อนซีสต้นคอพี่
นี่แน่ โอ้โหส่งอย่างสวยครับ
ป้าเก่งเลย
ไอ้ฮัทใส่หัวบอกกูไม่ได้ส่ง
เฮ้ยแต่ถ้าได้อย่างนี้ได้ assist ไหม ถ้าอย่างนี้จริงๆได้ assist ไหม
ได้ดิ
ได้เหรอ
ต้องได้ดิ
ไม่ใช่ว่าเสีย field goal แล้ว rebound ได้เหรอ
ไม่ขึ้นคู่กัน
ขึ้นคู่กัน
อันหนึ่ง field goal ต่ำอีกอันหนึ่งขึ้น
อ๋อ
assist
stat ขึ้นทั้งคู่
อันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลดอีกอันหนึ่งเป็น assist ขึ้นแทน ถือว่าเพื่อนโชคดี
แวบ
เฮ้ยอ้วน
อุ้ยขโมยจากมือเลย
จะไหวไหมนะเป็นคนที่เก่งเก่งขา
มันเอาที่รัดเข่าออกเนี่ย
เออ
ก่อนเล่นกินเยอะกว่าเพราะมันรู้สึกว่าปรุงไงก็ไม่รู้
โอ้ย
แค่สะโพกไก่สองชิ้นน่องไก่สามอันยังกินเมื่อกี้
<laughs>
ไอ้ยี่สะโพกไก่สองอันไก่ไก่สามน่อง
โอ้ยเลี้ยงไม่ขึ้นเลี้ยงบาสไม่ขึ้นเลี้ยงบาสไม่ขึ้น เฮ้ยคนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะเล่นบาสเขาไม่ใช้ขาเฮ้ย
นั่นถ้ามีตัวซูมได้นี่ซูมเข้าไปแล้วนะ
เออ โอ้โห double clutch
เสมอก่อน
จึ๊บ ยี่สิบวิยี่สิบวิ เล่นเลยครับไม่ถ่วงเวลาไม่ถ่วงเวลาเล่นเลยครับ